นี่ฟองนี้ ฟองนี้มันบุบ มันมันมันกระแทกกันตอนขนมามันบุบ เนี่ยมันบุบนะครับ ฟองนี้นะครับ ฟองนี้มันมีมันมีรอยบุบนะครับ มันมีรอยบุบผมก็เลยมาแก้ไขโดยการเอาสกอตเทปมาแปะ สามชั้นนะครับ แปะแปะผมจะลองดูว่าจะผ่านไหม เนี่ยผมส่องให้ดูนะครับผมเนี่ย ผมเพิ่งเอาเข้าตู้เมื่อวานนะครับ เห็นไหมครับ เข้าตู้เนี่ยมัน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 เขาเรียกว่ามัน มันโดนอันเนี้ยมันมันกระทบกันนะครับ กระทบกัน เนาะ มันกระทบกันก็เลยเป็นเป็นรอยบุ๋มเข้าไปเลย แต่มันยังไม่ถึงเยื่อนะครับ มันมันบุ๋มเข้าไปแต่ว่ามันยังไม่ไอเยื่อเยื่อไอหนังที่อยู่ข้างในมันยังไม่ขาดก็เอาสกอตเทปมาแปะ นะครับผม มันแตกมันบุบมันตกให้มันกระแทกตอนที่ขนมา แล้วทีนี้ผมก็เอาเก็บมาฟักเอง ผมก็เอาสกอตเทปแปะไว้ นะครับ แปะไว้สามชั้นสี่ชั้นยิ่งดีครับผม แล้วเวลานี้ผมมาเช็คเชื้อนะครับ อันนี้ได้สามวันนะครับ ไก่บราม่า เดี๋ยวผมจะปิดไฟตัวนี้แล้วก็เปิดไฟตัวนี้ส่องให้ดู สักครู่นะครับนี่ครับ เนี่ย เห็นเชื้อไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเชื้อสีแดงๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับผม จะมีเชื้อเห็นไหมฮะ นะ กำลังเดินสามวัน นะครับ เชื้อเขาเดินนะครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผมก็ถือว่า ก็รอดูกันดูนะครับ ว่าจนกว่าเขาจะฟักผมจะถ่ายให้ดูให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เพิ่งได้สามวัน ผมจะทำให้ดูว่าฟองนี้จะโอเคไหม นะครับ ผมจะทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับผม นี่แหละครับ การทดลองผมก็จะทดลองให้ดูนะครับผม ก็เป็นแนวทางกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ จะได้เอาไป ศึกษาดูนะครับผม ไปศึกษาดูนะครับ แต่ถ้ามันแตกแล้วมัน มีน้ำขาวน้ำไข่ขาวออกมาก็อย่างนั้นก็ถือว่าอย่าไปฟักเลยครับ เน่าแน่นอนอย่างนั้นนะแต่ถ้าบุบเข้าไปแล้วก็มันไม่แตกเข้าไปน้ำไม่ไหลออกมาน้ำน้ำไข่น้ำไข่ขาวอ่ะไม่ไหลออกมาก็ลองมาฟักดูก็ไม่เสียหายนะครับผม อันนี้ผมทำแล้ว ฟักมาสามวันมันก็มีเชื้อนะครับ มันมีเชื้อก็ถือว่าโอเคอ่ะ ก็ถือว่าโอเคเลยอ่ะเห็นไหมฮะ เชื้อเนี่ยตรงนี้นะฮะนะเนี่ยตรงนี้ กำลังเป็นจุดๆเส้นๆนะครับ เดี๋ยวประมาณเจ็ดวันเขาจะเริ่มเส้นเลือดเขาจะวิ่งทั่วไข่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ คงจำกันได้นะครับสำหรับไข่นะครับ ฟองนี้นะครับ ไข่ฟองนี้ที่ผมบอกว่ามันแตกร้าวนะครับผม และผมเอาสกอตเทปมาแปะนะครับ ที่ว่าเชื้อมันเดิน วันนี้ก็ผ่านมาได้ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ผมก็จะมาส่อง ส่องเชื้อให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีนี้ก็จะมีไข่อีกฟองหนึ่งที่มันร้าวนะครับผม นี่มันจะร้าวตรงนี้นะครับ ร้าวผมก็มาแปะนะครับ อันนี้เพิ่งฟักได้ประมาณสองวันนะครับ อันนี้ได้ห้าวันแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูนะครับผม ฟองแรกนะครับผม ฟองแรกนะครับผม จะอยู่รู้รอดนะครับนี่ฮะเห็นนะฮะ เชื้อเดินครับผม นะมีการเคลื่อนไหว เห็นไหมครับมีการเคลื่อนไหวเห็นไหมฮะ อันนี้ผมอยู่นิ่งๆนะครับผมผมไม่ได้เลื่อนไปไหนนะครับแต่ ลูกไก่ที่เป็นเชื้อนะครับเขาก็ อ่าอันเนี้ยเห็นไหมฮะ อันนี้ผมไม่มีการเลื่อนนะครับเขาเลื่อนไปเองนะครับผมนะฮะ สังเกตดูดีๆนะครับ เขาจะเลื่อนก็คือเชื้อเขาก็เดินปกตินะครับ ถึงแม้ว่าไข่เขาจะแตกนะฮะเขาจะร้าวนะครับ เขาก็เดินเดินดีปกตินะครับ นะครับก็ยังเดินปกติ เชื้อไม่มีปัญหานะครับผม ครับเชื้อก็ปกตินะครับ โอเคแล้วอีกฟองหนึ่งนะครับผม อีกฟองหนึ่ง ฟองนี้ได้ประมาณสองวันก็เชื้อยังไม่เดินนะครับผมนี่เขาจะมีแค่ตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็รอดูนะครับว่าฟองนี้เชื้อจะเดินไหม เขาจะมีร้าวยาวเลยแต่เขาไม่บุบนะครับร้าวนะครับแต่อีกฟองนี้ ฟองนี้เขาจะบุบนะฮะ ฟองนี้เขาจะบุบลงไปเนี่ยบุ๋มลงไปตรงนี้ บุ๋มนะครับจะมีรอยบุ๋มลงไปนะครับ เห็นไหมครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมอย่าลืมนะครับ ถ้าหากว่าไข่แตกร้าว อะไรเล็กๆน้อยๆก็สกอตเทปแปะเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายจนนู่นอ่ะไข่ฟักนู่นนะครับยี่สิบกว่าวันนะครับจะทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับผม สวัสดีครับ นี่พามาดูไข่ ที่ผมบอกว่ามันร้าวนะครับที่มันร้าวมันบุบมันแตกนะครับผม จำได้ไหมครับ นะฮะ ทีนี้ ผมจะพามาดูว่าเชื้อมันเดินไหมฮะตัวนี้ที่มันมีรอยร้าวนะครับร้าวยาวเลยนะครับ แล้วก็อีกฟองหนึ่งนะครับอีกฟองหนึ่งนี่บุบลงไปเลยนะฮะ ฟองนี้นะครับ มันบุบบุบลงไปเลย นะครับ มันบุบตรงนี้เห็นไหม บุบลงไป ทีนี้ผมก็เอาฟักตัวนี้ได้ประมาณเกือบอาทิตย์ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ส่วนอีกฟองหนึ่ง ได้ประมาณห้าวันนะครับ นี่ฮะ ผมอยากทำให้รู้นะครับอยากทำให้ทุกคนรู้ว่าถ้าหากว่าไข่ร้าวนะครับเราก็เอาสกอตเทปนะครับหรือไมเล็กซีนหรือกระดาษใส่กาวมาแปะนะฮะ ไม่ให้มันบาง เวลามีรอยร้าวมันก็จะมีอากาศมีความร้อนอุณหภูมิเข้าไปแรงเกินไปนะฮะ เราก็เอาพวกนี้มากั้นไว้นะครับเดี๋ยวผมจะส่องเชื้อให้ดูนะครับผม นี่ครับส่องเชื้อนะครับผม ว่าเชื้อมันตายไหมหรือว่าเดินอยู่นะครับเดินอยู่นะครับผมเห็นไหมฮะ ไก่ยังยังดิ้นอยู่เห็นไหมครับ ไก่ยังดิ้นอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะนี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็หมายถึงว่าเส้นเลือดเขายังวิ่งดีอยู่นะฮะเส้นเลือดเขายังวิ่งดีอยู่ ตัวไก่ลูกไก่ก็เจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะ อีกฟองหนึ่งนะครับผม อีกฟองหนึ่งที่ร้าวตรงนี้นะครับ ร้าวตรงนี้นะ ตรงนี้เห็นรอยร้าวชัดเจนเลยถ้าละสองตรงนี้ นะฮะตัวนี้ก็เชื้อเดินครับผม เชื้อเดินปกติครับ เชื้อเดินปกตินะครับแต่อันนี้มันแค่ห้าวันเชื้อเพิ่งเดินนะครับ เขามีเส้นเลือดนะครับ อีกประมาณสักได้อาทิตย์กว่ามันก็จะมีเป็นลูกไก่เป็นก้อนๆนะครับ มันก็เริ่มมีปีกมีขา มีจะงอยขา แต่ตัวนี้มันเพิ่งได้ยังไม่ถึงอาทิตย์ประมาณห้าวันหกวันนะครับ ห้าวันหกวันมันก็จะได้ประมาณแค่นี้นะครับผม ยังไงผมก็มาทำให้ทุกๆคนดูนะครับ ว่า นะครับทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้นะครับ ทุกอย่างมีวิธีแก้ไข อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขยังไงหาวิธีการแก้ไขยังไง ผมเลยฝากเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นแนวคิดนะครับผม ทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วจะฉลาดทุกคนเกิดมาจะต้องโง่ก่อนนักปราชญ์ก็ไม่ใช่ว่าจะฉลาดนะครับนักปราชญ์ก็ต้องโง่ก่อนก่อนที่จะเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าฉลาดนะครับผม ทุกคนก็ต้องเรียนรู้ สิ่งที่ผมทำไปก็คือผมทดลองเรียนรู้ จากไข่หนึ่งฟองที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ว่าแตกร้าวเราสามารถทำให้เป็นลูกไก่ แล้วสามารถ และทำให้เขาเกิดมาและมีชีวิตอยู่แล้วก็ผสมพันธุ์ขยายพันธุ์ไปได้เรื่อยๆอีก ตอนนี้ฟองนี้ผ่านไปได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วฟองนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาส่องความคืบหน้านะครับว่าจะมาดูความคืบหน้าระหว่างสองฟองนี้นะครับผม ว่าตอนนี้เชื้อเขาจะเดินหรือว่าเชื้อเขาจะหยุดหรือตายหรือขึ้น เชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราหรือไม่นะครับผม เพราะไข่มันร้าวเราก็ไม่มั่นใจว่า เชื้อมันจะมีเชื้อเขาได้ไหมนะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวจะปิดไฟก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ โอเคครับผมส่องดูนะครับผมเห็นไหมครับ เชื้อยังเดินปกตินะครับผม เห็นไหมฮะ ลูกไก่นะครับ ลูกไก่ยังดิ้นอยู่นะเห็นไหมดิ้นอยู่นะครับ ดิ้นอยู่นะครับ อันนี้ประมาณเกือบสองอาทิตย์นะครับผม ตอนนี้ เกือบสองอาทิตย์ นะฮะ เดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับผม นะครับเส้นเลือดยังเป็นสีแดงอยู่แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับผม นะครับ นะครับหมุนมาให้ดูนะครับ ดูการเคลื่อนไหวนะครับอ่าหมุนแล้วนะอ่าเขาเคลื่อนไหว นะเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วเคลื่อนแล้วเห็นไหมครับ สังเกตดูว่าลูกไก่อยู่ข้างในเขาเคลื่อนนะฮะ ชีวิตยังมีอยู่ ชีวิตยังมีสู้ต่อไป นะครับ นะฮะ นะครับฟองนี้นะครับสองนี้เห็นชัดๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับ ที่มันบุบๆอยู่เนี่ยเห็นไหมรอยบุบรอยบุบ นะครับ อ่า โอเคไหมครับ อีกฟองหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์ ตัวนี้เชื้อก็ยังเดินอยู่นะครับผม ยังไม่ยังยังเชื้อแบคทีเรียไม่เข้าเชื้อราไม่เข้า นะครับเพราะว่าเราใช้สกอตเทปนะครับเห็นไหมฮะ เราใช้สกอตเทปนะครับ ใส่ สองสาม ชั้นเลยนะครับผม ตัวนี้มันได้แค่อาทิตย์เดียวมันก็เลยยังไม่ เชื้อ เชื้อของไก่นะครับยังไม่เดินทั่วนะครับมันก็เดินได้ข้างเดียวผมก็พยายามหมุนนะครับหมุนเดี๋ยวเอาเข้าอีกผมจะหมุนข้างนี้เข้า นะครับ นะครับ ผมก็มาอัปเดตให้ดูครับผมแต่ละวันแต่ละวันเดี๋ยวดูว่าลูกไก่เห็นไหมฮะดิ้นนะครับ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  เห็นไหมครับดิ้นอยู่นะครับ ดิ้นอยู่นะครับ อ่าผมไม่ไม่อ่าผมหยุดขยับนะครับอ่าไก่ลูกดิ้นนะฮะ สังเกตดูดีดิ้นนะครับดิ้นนะครับดิ้นนะ ดิ้นแล้วนะครับ ยังมีชีวิตอยู่ทั้งสองฟองเลยนะครับผม โอเควันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวค่อยดูกันอีก เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันมาใหม่ครับค่อยอัปเดตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม นะครับ ทดสอบทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับผม ว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงจนถึงการฟักเลยนะครับมาดูตัวสองฟองเลยนะครับจำได้ไหมครับ ที่บอกว่ามันร้าวฟองนี้ร้าวแล้วก็ฟองนี้มันบุบนะครับ นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้จะมาส่องให้ดูนะครับผมก็ไม่มั่นใจว่า อ่ามันจะมีเชื้อ หมายถึงว่ามีเชื้อโรคเข้ามาในไข่ได้ไหมฟองนี้ไม่มั่นใจนะเป็นแดงๆด้วย แต่ตัวนี้มันร้าวแต่มันน่าจะเนื้อเยื่อเยื่อข้างในมันขาดนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันออกแดงๆนะฮะ ออกแดงๆ เสียวๆอยู่ เดี๋ยวยังไงมาส่องดูข้างในกันแล้วกัน ฟองนี้ที่บุบนะครับ อ่ายังอยู่ครับอ่ายังอยู่เห็นไหมฮะ ยังอยู่นะครับ หมายถึงว่าเชื้อยังเดินอยู่ อีกประมาณเจ็ดวันนี้ก็น่าจะฟักครับ นี่ฮะเห็นไหมเส้นแดงๆอยู่แสดงว่าเชื้อยังเดินดีอยู่ยังไม่ตาย อ่าข้างในก็ดิ้นนะฮะ ดิ้นอยู่ดิ้น เห็นไหมครับเขาดิ้นอยู่นะ แสดงว่าเขายังไม่ตาย เชื้อยังเดินดี ไอ้ตัวนี้มันบุบนะครับมันบุบตรงนี้ มันเป็นรอยบุบแต่ก็ไม่มีปัญหามาอีกฟองหนึ่งนะครับ อีกฟองหนึ่งที่มันร้าวเป็นเส้นยาว เนี่ยที่ว่ามันเป็นเป็นรอยร้าวๆตรงนี้ออกมาเป็นสีแดงๆเหมือนกับโอ้ฟองนี้เสียแล้วครับตายแล้ว เชื้อไม่เดินต่อแล้วน่าจะมีเชื้อโรคเข้าไปครับ เส้นเลือดหายเห็นไหมฮะ เส้นที่เป็นเส้นเลือด ที่มันเจริญเติบโตเนี่ยมันหายไปแล้ว มันก็จะเป็นก้อนๆดำๆนะฮะเห็นไหมฮะ มันก็คือมันสลายเส้นเลือดมันสลายไปแล้ว แสดงว่าฟองนี้จบนะครับ ก็คงจะต้องเอาออกครับ ถ้าไม่ออกเนี่ยเชื้อมันจะลามไปใส่ฟองอื่นนะครับผม อันตรายนะครับ ถ้าเอาเก็บไว้นะครับ อันตราย ก็อย่างว่าเลยครับผม ไข่ที่มันร้าวเรามาแปะอย่างนี้ มันก็โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้มันร้าวน่าจะร้าวเข้าไปจนถึง เอ่อ เห็นไหมฮะ มันโป่งๆจนถึงเยื่อเลย เยื่อขาดมันก็เชื้อโรค พวกเชื้อรา พวกแบคทีเรียเข้าไป มันก็ทำให้เชื้อไก่ตายไปเลย อีกฟองหนึ่งที่ที่มันบุบบุบ ไอ้เส้นเยื่อข้างในมันไม่ขาด มันไม่ มันไม่เป็นไร ด้านล่างนี่เห็นไหม ด้านล่างจนมันเต็มแล้ว ด้านบนนี่มันก็จะเต็มแล้ว ตรงเส้นเลือดสีแดงครับก็ยังเดินปกติเห็นไหมฮะ เส้นเลือดสีแดง เห็นไหมฮะ ไก่ข้างในก็ยังดิ้นอยู่นะฮะ ดิ้นอยู่ ปลอดภัยดีครับตัวนี้ ปลอดภัยดี โอเค แล้วฟักกันต่อนะครับ ฟักกันต่อดูก่อนว่าเขาเขาจะมีชีวิตอยู่ได้จนจนฟักออกมาไหมนะครับ แต่อีกฟองหนึ่งถ้ามันเสียก็ต้องเก็บออกจากตู้เลยนะครับ ถ้าไม่เก็บออกเชื้อมันจะไปทำให้ฟองอื่นเสียไปด้วยนะครับผม ต้องเอาออกไปเลยนะครับผม ให้มาดูไข่ไก่ฟองที่ว่าแตกบุบนะครับ ที่มันบุบตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ ที่มันบุบตรงนี้นี่ฮะ รอยบุบ อีกฟองหนึ่งที่มันร้าวนะก็คือตัวนั้นเสียไปแล้ว นะครับ อันนั้นเอาเอาออกจากตู้นะครับ เอาออกจากตู้เมื่อวาน วันนี้ดูฟองนี้นะครับว่าเขาจะดำเนินชีวิตของเขาได้อยู่หรือเปล่า ตอนนี้เขาดำแล้ว หมายถึงว่า ไข่ผมผมจะตั้งไข่แล้วผมไม่นอนลงแล้ว ดูความเคลื่อนไหวข้างในนะครับผม ดูให้ดีนะครับ ดูความเคลื่อนไหวว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับผม เส้นเลือดก็แดงไม่ดำฮะ ตัวเขาก็ยังดิ้นอยู่ฮะ ดิ้นอยู่ สังเกตดีๆจะเห็น นะฮะ สังเกตดีๆจะเห็นว่าเขายังดิ้นอยู่ แต่อาจจะไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ประมาณสองวันน่าจะรู้ สองวันน่าจะเป็นตัวดิ้นแรงๆเลยฮะเห็นนะ เห็นดิ้นอยู่ข้างในครับ สังเกตดีๆฮะ ฟองนี้รอดแน่นอนครับ ผมให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะสังเกตดีๆจะใครจะดิ้นอยู่หายใจอยู่ กระเพื่อบกระเพื่อบอยู่นะฮะ ก็อีกไม่กี่วันก็คงจะเจาะแล้วครับอีกประมาณสามวันคงเจาะแล้วฟองนี้ สังเกตดีๆเขายังดิ้นอยู่นะครับผม สังเกตดูดีนะเขายังดิ้นอยู่ ก็ยังมีโอกาสรอดนะครับผม ก็เป็นแนวทางนำทางให้เรา ทดสอบให้เราดูนำทางว่ามันเป็นยังไงแก้ไขยังไงนะครับผมทุกอย่างมีทางแก้ไขหมด สวัสดีครับ มาดูความคืบหน้านะครับมาดูความคืบหน้าของ ไข่ไก่ฟองนี้นะครับเหลืออยู่ฟองเดียวจากสองฟองนะครับ ตอนนี้เขาได้เจาะออกมาแล้วนะครับผม เห็นไหมฮะหมายถึงว่าเขาเจาะแตกออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ฟองที่บอกว่าแตกตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ เนี่ย เขาเจาะตรงนี้ออก เห็นไหมฮะเขาเจาะออกมาแล้ว นะ เดี๋ยวผมจะปิดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟส่องให้ดู นี่ครับ เนี่ย อยู่ข้างในเขาก็ดิ้นนะ ร้องเลย ร้องเจ็บ ได้ยินเสียงเจ็บเมื่อกี้ นี่ตอนนี้เขาเจาะออกมาตรงนี้แล้ว นี่มีมีรูรูเขาเจาะออกมาแล้ว เนี่ยเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้นี่ เดี๋ยวเปิดไฟ เนี่ย ผมถ่ายทีละ step ทีละ step นะครับ แต่ละวันแต่ละวัน ผมถ่ายความคืบหน้าเป็นขั้นตอนเป็น step by step นะครับ นะครับ ดูการพัฒนาของเขาเนี่ยร้องได้ยินเสียงร้องอยู่นั่นเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์เข้าไปใกล้ๆให้ดู ว่าเขายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ร้อง เขาจะฟักแล้ว นะครับ คงประมาณพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะฟักเลยครับ พรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะฟักไหม นะครับ เดี๋ยวเอาเข้าดูใกล้ๆให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม เวลาเอาวางเขาจะวางหงายขึ้นมาอย่างนี้ เดี๋ยวผมเอาเอาผมจะเอามาวางที่ตู้เกิดนะครับ เอาวางที่ตู้เกิด เพราะว่าเขาเจาะแล้วเขาเจาะแล้วก็เตรียมมาไว้ตู้เกิดเลยเนี่ยได้ยินเสียงนั้นจับเมื่อกี้ เขาร้องแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะดูว่าเขาเกิดออกมาเป็นไก่อะไร ฟองนี้เป็นไก่บราม่า ดูสิขนขาเขาจะสวยไหม นะครับ ได้ยินเสียงแล้วจิ๊บจิ๊บอยู่ เห็นไหมครับ นี่แหละครับเป็นแนวทางนะครับผมทุกคน เพื่อนๆชาวเกษตร ชาวเลี้ยงไก่เลี้ยงห่าน ทุกคน ผมพยายามทำให้ดูนะครับว่า ไข่ฟองแตกร้าว ที่เนื้อเยื่อเนื้อเนื้อเยื่อข้างในอ่ะมันยังไม่ฉีกขาด เราเอาสกอตเทปมาแปะแล้วเราก็ฟัก มันก็เกิดนะครับ มันก็ถ้ามันมีเชื้อมันก็วิ่งไปเรื่อยๆ จนมันเติบโตใหญ่โตขึ้นมาเป็นไก่นะครับผม เดี๋ยวรอเขาฟักออกมาได้รู้กันครับผม เดี๋ยวรออีกสักประมาณ ถ้าไม่เย็นนี้ก็ตอนพรุ่งนี้เช้าครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็ก็คงจะวันนี้วันที่ยี่สิบแล้วพรุ่งนี้ยี่สิบเอ็ด ถ้าไม่ออกยี่สิบเอ็ดก็ออกยี่สิบสองนะครับไก่ไม่ไม่ไม่นานนะครับ เพราะเวลาการฟักเขาจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวันประมาณนี้ครับผม ไข่ไก่ไข่ห่านนะครับผม ทั้งไข่ไก่ไข่ห่านอยู่ด้วยกันเลย ไข่ไก่ที่บอกว่ามันร้าวนะครับ แล้วก็ไข่ห่านนะครับ ตัวนี้ มันออกมาก่อนนี่นะครับ ทุกอย่างอ่ะผมอธิบายให้ฟังเลยว่าผมเปิดฝานะครับ ผมเปิดฝาตรงนี้ก็เปิดฝา เนี่ยหมายถึงว่าเปิดรูใหญ่ครับ เปิดรูใหญ่ ตรงนี้ก็เจาะเปิดรูออกมาระบายออกมาเลยนะครับ เนี่ยตู้เกิด ระบายออกมาข้างบนก็ระบาย ข้างฝั่งนี้ก็ระบายนะครับ ฝั่งนู้นดูฝั่งนู้นก็ระบายนะครับเนี่ย เนี่ยข้างฝั่งนี้พอดีมันมันมันอยู่ติดผนัง คือผมระบายให้หมดเลยเนี่ยระบายรูระบายอะไรออกหมด ตู้ฟักเหมือนกันตู้ฟักผมก็จะเอาอันนี้ออกตู้ฟักนี่เอารูอันนี้ออกเลย นะครับ ผมเลยบอกทุกคนทราบนะครับ บอกทุกคนทราบว่า คือเราอย่าไปปิดหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าอุณหภูมิมันไม่ได้ ความชื้นไม่ได้ มันอย่าไปซีเรียสตรงนั้นครับ ผม ก็ลองดูนะครับ ผมผมทำเป็นแนวทางนะครับ ทุกคนเปิดฝาเลยนะครับ ถ้าหากว่าช่วงฤดูหนาว ถ้ามันหนาวมากๆ ก็มาปิดนะครับ วิธีการก็ผมวางแค่นี้ถ้าอากาศหนาวมากๆนะครับ ผมจะปิดประมาณนี้เนี่ยแค่นี้แหละครับ มันไม่มันไม่ตายหรอกครับ มันไม่ตาย เชื่อผมไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตาย ความชื้นอะไรมันจะเป็นยังไงก็ คือเราใส่น้ำเข้าไปอุณหภูมิเครื่องมันก็ มันก็ปรับของมัน คือพูดง่ายๆว่าอุณหภูมิเท่านี้เท่านี้เท่านี้ที่กำหนดกันมาเนี่ย มันไม่ฟิกขนาดนั้นหรอกครับ มันไม่จำเป็นต้องมากมายเกินไป เอาเป็นว่าเราทำตามเทคนิคของแต่ละคนนะ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ ห่านโทเล้าตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะออกมาแล้วนะครับ อีกฟองหนึ่ง อีกฟองหนึ่งก็เจาะแล้วนะครับผม อีกฟองหนึ่งก็เจาะ แล้วสำหรับไข่ที่บุบลงนะฮะ เนี่ยตอนนี้ออกมาแล้วนะครับ ไข่ฟองนี้นะครับผม ให้เราเห็นว่า ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะโทเล้าเปิดฝา ทั้งสองฟอง เขาก็ออกมาอย่างปกตินะครับผม แล้วก็ไข่ฟองนี้นะครับ ไข่ฟองนี้ที่เอาสกอตเทปแปะไว้นะครับ เขาก็ออกมาได้ปกตินะครับผม เห็นไหมครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกเอาออกช่วยเขาแค่ติดตรงหัวเขานิดนึงนะครับ นะเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเอาฟองนี้ออกนะครับ ตอนนี้เอาออกมาแล้วนะครับผม ก็ติดแค่หนังหัวเขาเดี๋ยวสักถ้าเขาแข็งแรงเขาก็คงจะโอเคนะครับตอนนี้เขายังไม่แข็งแรงนะครับ พรุ่งนี้เช้าเขาคงจะแข็งแรงนะครับ สำหรับห่านนะครับผมจะช่วยเขาแค่นิดเดียวตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวเขาก็ออกมาได้ของเขานะครับ เดี๋ยวเขาออกมาได้ของเขาไม่ต้องซีเรียสเลย นะครับตอนนี้ก็ถือว่าเขาออกมาได้แบบเยอะแล้วนะครับอีกฟองหนึ่งนะครับอีกฟองหนึ่งก็กำลังออก ออกอีกฟองหนึ่งที่มาที่หลังนะครับผม ตอนนี้เพิ่มความชื้นมากๆเลยครับเพิ่มความชื้นออกมาเยอะเลยนะครับผม เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะออกมาได้เต็มที่ไหมตอนนี้ผมไม่ได้ช่วยเลยนะครับอย่างมากก็ช่วยแค่ดึงไข่ดึงเปลือกไข่ออกมานะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเปิด พรุ่งนี้เช้าเปิดมาดูว่าเขาจะออกได้ ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ไก่ออกมาได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่ารอดแล้วเหลือแต่ห่านนะครับ ห่านนะครับก็เหลือแต่ห่านแค่นั้นเองนะครับ เหลือห่านอย่างเดียวนะครับอีกฟองหนึ่งก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ อ่าเห็นดิ้นอยู่ไหมครับ นี่แหละครับคือ การฟักไข่แบบเปิดฝาออกเลยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเขาฟักแล้วนะครับผมนี่ห่านนะครับ โอ้ วันนี้ผม ผมมาดูช้าไป เสียดายไม่ได้ดูตอนที่เขากำลังออกจากไข่เนาะ อันนี้เขาออกมาแล้วนะครับผมนะครับนี่ก็ไข่ฮะ ครับอันนี้ไม่ได้แกะช่วยนะครับเขาออกมาเองเลย มาเปิดดูแข็งแรงแล้ว แล้วก็ไก่ ไก่ก็ออกมาด้วยครับ ฟองที่บอกว่า ไอ้ที่เขามีรอยบุบตรงนี้ฮะ รอยมีรอยบุบตรงนี้นะครับ ฟักออกมาแล้ว นะครับ นะฮะไก่เขาก็แข็งแรงแล้วนะครับผม ห่านอีกตัวหนึ่งนะครับเจาะแล้วนะครับนี่ดิ้นอยู่นะครับ นี่ดิ้นอยู่เห็นไหมครับ ก็รออันนี้คือ โทเล้านะครับโทเล้าธรรมดานะครับครั้งก่อนได้ ครั้งก่อนได้ห่านหัวสิงโตหน้าย่นครั้งนี้ เป็นโทเล้าธรรมดานะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ไม่ไปยุ่งกับเขาปล่อยให้เขา เพราะว่าตัวนี้มันมันมันฟักก่อนก็ให้มันออกมาก่อนก็แข็งแรงด้วยตัวตัวนี้รอดูว่าเขาจะฟักออกมายังไงไม่แกะช่วยนะครับ จะไม่แกะช่วยโดยเด็ดขาดนะครับผม แต่บางทีผมจะดูอีกพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้าเขาไม่ยังไม่ออกต้องแกะช่วยที่แกะช่วยนี่ผมคิดว่านะครับ ถ้าหากว่าเขาแตกตรงนี้ออกมาได้ผมก็จะไม่ช่วยแต่ถ้าหากว่าเขายังอยู่อย่างนี้จนถึงเช้าพรุ่งนี้ผมจะต้องแกะช่วยเพราะว่าบางทีก็อาจจะติดจะติดเยื่อเขาเรียกว่าไข่ขาวมันก็เลยดิ้นไม่ได้นะครับผมเราต้องช่วยเขาไม่งั้นก็จะตายนะครับ เขาก็คงจะแข็งแรงอยู่เพียงแต่ว่าเขาเขาโยกไม่ได้โยกหรือหมุนตัวไม่ได้แต่รอดูก่อนนะครับผม บางทีเขาอาจจะโยกตัวได้เขาก็จะออกออกจากไข่มาได้เองนะครับ นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ไข่ตัวนี้นะครับที่บอกว่า ที่บอกว่ามันมีรอยบุบนะฮะที่เอาสกอตเทปแปะนะครับก็ฟักออกมาด้วยนะครับสรุปแล้วสองฟองอีกฟองหนึ่งที่ร้าวนะครับอีกฟองหนึ่งที่ร้าวก็เสียไปแล้ว ฟองที่ร้าวก็เสียไปแล้วเพราะว่ามัน มันโดนเชื้อเชื้อโรคเข้าไปเพราะว่ามันมันคงจะเยื่อไอเยื่อหุ้มไอเยื่อตรงนี้ไอเยื่อที่เป็นเป็นขาวๆข้างในตัวนี้เห็นไหมครับมันขาดเนี่ยแต่ตัวนี้เยื่อไม่ขาดแค่มันบุบ ยังไงคลิปนี้นะครับก็สรุปนะครับว่าไข่นะครับไข่ที่ ฟักไปนะครับถึงจะแตกร้าวมันก็ยังสามารถที่ฟักต่อได้อีกนะครับ เราก็เอาสกอตเทปมาแปะนะครับยังไงก็แปะลองฟักดูก่อนถ้ามันรอดก็คือรอดนะครับถ้าเชื้อโรคไม่เข้าก็ไม่มีปัญหานะครับผม ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาติชมได้เลยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมและก็ให้กำลังใจนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมกดไลค์ด้วยกดกระดิ่งด้วยกดติดตามให้หน่อยนะครับผมยังไงก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ